เอาเอาทรงนี้เอลวิสเพสลีย์อ่ะก็ทาแป้งก่อนนะกันผมติด แล้วก็ ใช้บล็อกเบอร์สาม เปิดเลยเปิดผม ผมจะใช้หวีดักเส้นผมไว้กันผมหนีด้วยนะครับสังเกตดู ที่มืออีกด้านหนึ่ง อ่าจะได้ทำงานรวดเร็วยิ่งขึ้น ต่อไปก็จะเป็นเบอร์หนึ่งครึ่ง ถ่ายต่ำลงมาอีกประมาณครึ่งหนึ่ง ก็เราจะสร้างกรอบทรง มือเราเนี่ยเป็นตัวบังคับสร้างกรอบทรง ก็ไถไปรอบหัวแล้วเหมือนเดิมเลย อ่า อ่าทีนี้มือด้านซ้ายเนี่ยจากหวีเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตัวแปรงปัดเศษผมละ พอเราไถไปปุ๊บแล้วก็ ปัดเศษผมออกไป เพื่อที่จะดูงานว่างานเนี่ยจะเป็นไงบ้าง อ่าตอนนี้ก็ผมจะเก็บขอบ ด้วยด้วยหวี เก็บช่วงขอบช่วง ขมับนะครับ ก็จะบีบ อ่ะ นี่ก็กันละเริ่มกัน ก็กันเป็นจอนยาวน้องอยากได้ เป็นไว้จอนนะครับผมก็จะกันเป็นจอนยาวเหมือนเอลวิสเลยเอาแบบในรูป สำหรับคนที่ยังไม่เป็นนี่ก็ ฝึกกันเอานะครับ ก็ กันบ่อยๆมันฝึกฝน ดูคลิป มันมีคนสอนหลายคนนะครับก็เราก็ดู ไปเรื่อยๆแล้วก็หมั่นฝึกฝนตามที่ ช่างเขาสอน อันนี้ก็มันจะเป็นเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ เดี๋ยวเราทำเราก็จะเจอวิธีการของเราเอง บางคนก็ถนัดจับถนัดแบบนี้บางคนก็ถนัดอีกแบบนึง ก็ ไม่เหมือนกัน ก็อันนี้ผมก็จะกันหน้าผากละกันหน้าผากเราก็ มายืนที่ด้านหน้าเขาเลยแล้วเราก็กัน ช่วงปลายขมับเนี่ย ถ้าจะให้สวยเนี่ยตรงช่วงปลายเนี่ยต้องกระดกขึ้นเล็กน้อยมันมันจะถึงจะสวยกว่า ช่วงช่วงช่วงปลาย ตรงขมับเนี่ย เรากระดกปลายขึ้นเล็กน้อย นี่ก็เก็บพวก พวกลายผมเล็กน้อย แล้วก็อ่าก็ปัดเศษผม ให้ดูสะอาดเพื่อที่เราจะได้ดูงานอีกรอบหนึ่ง อ่าเดี๋ยวจะเก็บท้ายทอยอีกอีกนิดนึงนะครับไล่เงาเงา ช่วงตีนผมนิดนึง ก็จะเป็นเหมือนแบบขาวนวลเกินแหละครับ ฝรั่งเขาก็เรียกเฟด อ่าแล้วก็เชื่อมจอนขึ้นไปหน่อย ทีนี้ก็จะตัดด้านบนละ ก็ฉีดน้ำก่อนนะครับ อ่า สังเกตผมจะทำหวีเอียงๆนะครับ ช่วงด้านหลังจะเอียงกระดกขึ้น อ่าแล้วก็ใช้กรรไกรฟันปลาสับ สับแล้วก็ยกขึ้น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นี้ เพื่อให้ผมเนี่ยเชื่อม smooth เข้าด้วยกัน ก็สองด้านก็เหมือนกันซ้ายขวา อ่า ก็ไล่กลับอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก็ไล่ช่วงด้านหน้าครับ ไล่ประมาณ ครึ่งหนึ่งของความยาวเส้นผม ก็ใช้กรรไกรสับสามแถวพอ อ่านี่ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวน้องไปอาบน้ำ อันนี้น้องน้องก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็ เป็นไง อ่ารอรอเอลวิส เพรสลีย์ <laughs>